หลังจากที่เราเรียบร้อยแล้วครับเรามาซิมสดน้ำพี่น้องเบิ่งครับ
Reaction ใช่มาเพิ่นเลยวะ
สวัสดีครับนี่ก็แฟบ Channel ครับนี่เขามีเป็ดครับพี่น้องไผ่เป็ดอบฟางครับนี่ครับฟางของฟางครับ มาครับเบิ่งไกลครับ ต้องโม่หลายใหญ่ห้างครับพี่น้อง นี่ครับเครื่องมักเข้าครับเฮ็ดมาเรียบร้อยครับจากบ้านเดี๋ยวคลิปหน้าเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งไหมครับ คลิปนี้จวดครับ นี่ครับบรรยากาศทุ่งนาครับ ทุ่งนาครับบรรยากาศทุ่งนา มาครับพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งสูตรมักครับ โอ้ย หอมๆครับคลิปนี้ เหลือๆครับ เป็ดครับเป็ดไม่นกเลยครับเป็ดครับ นี่ครับ เดี๋ยวหมักไว้ครับคลิปนี้โอ้ นี่ครับส่วนผสมครับ หอมๆครับคลิปนี้สมุนไพรล้วนๆครับ เพียงถึงๆเลยครับคลิปนี้ ครับขั้นให้เข้ากันพี่น้อง นี่ครับสูตรหมักหอมๆครับตั้งไปครับ ตอนเสร็จแล้วนายกินครับ มาให้เข้ากันเลยครับ เดี๋ยวคลิปมาเฮ็ดส่วนผสมพี่น้องเบิ่งครับคลิปนี้สายจวดครับคลิปนี้ ปั่นปั่นปั่นใส่พวกนี้ยัดลงไปเบิ่งนะครับ ต้องมาถวายเจ้าที่กันครับนี่ครับเจ้าที่เจ้าที่
ดีเด้นี่
เจ้าที่ครับเนี่ย
เดี๋ยวเด้อ ไปควบ ใส่หม้อจังบ่ เอาหม้อที่ดินก่อน
นี่ครับขั้นตอน หดน้ำแล้วครับ หลังจากที่เราหดน้ำแล้วเขาเอาหมอมาเอาน้ำครับ เอาห้องประธานเราเผาปิดตัวนี้ไหม นี่ครับเขาลืมเผาปิดครับพี่น้องโอ้ ผม
เจ้าที่แล้วก็ฟังไว้เจ้าที่ที่บ่รู้แล้วนี่
โอ้เผาปิดครับ
อดเราบ่แห้ง
เดี๋ยวเขามาเอาเฟี้ยงครับพี่น้องนี่ครับของเฟี้ยง <coughs> นักของเฟี้ยงงัวครับคลิปนี้ เอ้าผู้ใดพี่ยังกันอยู่นี่ครับ มีส่งพร้อม แมน
นักกลางห้องน้ำได้อยู่
ที่เขาเผาปิดนี่คือว่าปิดไหมครับนะครับที่เคยผ่านกันใช้งานมา
ที่สิพร้อม
นี่ครับขึ้นเครื่องแล้วครับ ขึ้นเตาแล้วครับพร้อมสิ เผาทำการพระราชศพแล้วครับ ทราบภารกิจแล้วครับ
พ่อผมสู้น่ะ
ข้อตกน้ำเนี่ยครับ ไก่นะครับเหมือนเป็ดเหมือนนกนะครับโอ้เป็ดนะครับเหมือนนกโอ้
เป็ด
แล้วแก้วเบียร์
ไม่ใส่เยกนี่
เนี่ย
เอาเสียขี้โมกครับ มาทำการสร้างภารกิจเป็ดครับคลิปนี้
เอาขี้งัวนะมาหมก
ห่วยก็มันใหม่ล้ำ
เออกูไม่ก็
เลยครับ
นี่นะครับคลิปบ้านๆครับพี่น้องบรรยากาศบ้านๆครับท้องหน้าครับ นี่ครับ บรรยากาศเย็นครับช่อง4 โมงครับ
พี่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  แต่ว่าแล้ว
กลางเผาปิดครับ
น้ำมันเริ่มดับมันก็เงียบงากเงียบงากก็เลย ไม่ล่ามหมด
ไปแม่ ไปได้ไงมอง
ไม่ได้
มัดลวดแล้วเฮาเนี่ยครับพร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมสร้างภารกิจแล้วครับเฮาสิใช้เวลาประมาณ30 นาทีครับ
กลางเลยครับ
35 นาทีพอดีครับ เฮาสิเอาคลิปนี้เอาแห้งๆครับปิดครับ
มาจากพี่พี่บอกดิ
นี่ครับ FC อันนี้ FC ครับ FC
เปิดออกมาเลยจะขวด
มาเดี๋ยวเห็นของเชียร์เดี๋ยวเชียร์แรกไหม จับพี่ กินไหม
นี่สิ่งว่านี้สำคัญครับเฮาสิบ่ให้มีอากาศเขาเลยครับตรงนี้เฮาใส่ไว้ กันยังครับ เป็นหยังเฮาใส่เทิงครับ
กันไม่หัว
กันไหม้หัวครับ เพราะไฟมันจะขึ้นเทิงครับ นี่ครับเคล็ดลับครับ นี่ครับอันนี้คือว่าไม่ให้อากาศเขาไม่ให้ควันเขาครับสีอยู่ตรงนี้ครับที่เด็ด
ตานใส่แก้วมึงตัน ตัน
ไกลไกลเลย
ครับ พร้อมซ้ำ
ตัวมันเดียวเป็ดกับว่าเป็ด
หมดความ เอาบัดนี้
พร้อมแล้วครับเพียงครับมาครับตามมาเบิ่งครับ ก็คือเฮาสิทยอยใส่เทื่อเดียวเอ้ยเฮาใส่เทื่อเดียวเลยครับ เฮาสิทยอยใส่ครับ เพื่อที่ว่าบ่ให้มันไหม้ก่อนสุกครับพี่น้อง
เกี่ยวออกไปแล้วเอาเลย
ได้เลิกได้ยามครับนำนะครับ
เอากระปูออกกันไหมล่ะ
น้ำแข็งก็ละลายเลย อุ้ยโอ้ออกกันเลย
เราไปฟังแฟบ
พอแล้ว
จุดนี้มันยังใหม่พร้อมกัน
ก็คือการใส่เฟี้ยงเฮาสีบ่ใส่เท่เดียวครับ
บาสห่อนบาท
เฮาสี
ทยอย
ทยอยใส่ครับเพื่อที่บ่ให้มันไหม้ก่อนสุกครับพี่น้อง
เอาคู่มันเอาออกอีกไปเหรอ
กูยังบอก
เติมครับพี่เติมครับ
ว่ามันสีดำ
โอ้ยยังใส่จิบไม่เนี่ย
บ้า
ไอ้มันเป็นที่จังทานอยู่นะ
เอ้าเมียเกือบ
ถูกไหมล่ะ
เห็นเป็นสีดำๆมันยังใส่ก็ได้
โอ้ฮ้อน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 
โอ้ หอนด้วย
โอ้ฮ้อนอีเด้อ
ไป
เฮาเสิร์ฟเฟี้ยงไปเรื่อยครับ
อยู่ใจเนาะ
เฮาเสิร์ฟเฟี้ยงไปเรื่อยครับ ต้องใจเย็นๆครับ
อืม
เที่ยงทุกอยู่ใกล้มันก็ล่ามไปแล้วครับ ได้แล้ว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 
โอ้โห
รอบแล้ว
ตายครับพี่น้อง
โอ้ตอนเป็นปูน กลางเลย
ทุกละทุกละ
เปิดออกเหลือแต่ขวดนึงละ
โอ้ตัวครับแต่ว่าเป็ดตัวนี้มันเป็ดตัวน้อยครับเฮาสีลดเวลาอีก ประมาณ30นาทีครับ เพราะว่าผมเสียใส่แล้วคือว่าเป็ดตัวนี้มันบ่ใหญ่ครับ
เริ่มไว้นั่น
สูบ่เสียไปเนาะซุ่มตะขอกัน ลืมเสียไป บ่ได้มันฮ้อน
ติดกล้องหมด
หลังจากที่เราเผาไปนานแล้วครับเรามาทำพิธีกันไฟครับกันไฟลามนี่ครับ กันไฟลามครับ โอ้ไฟดับแล้วครับ
ไฟอีกไฟดับเหรอ
แดงดิ
มันฮ้อน
ต้องมีโต
อากาศบ้านๆครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศทุ่งนาบ้านๆครับกับคลิปบ้านๆครับสไตล์บ้านๆครับ
มันงาม
เจ้าวันนี้เก็บ
ว้าว
มีแก้วไว้เสียบว่ะ ประเภทข่อยเหยียบเป็ดก็ต้องใส่แก้วนี่
ดูมาไทย
ก็คือ การใส่เฟี้ยงเขาใส่เป็นระยะครับนี่ครับคือว่าหมักไว้ก่อนครับเพราะมันยังแดงครับ มีความร้อนครับ
มันมีความร้อน
หลังจากที่เขาความแรง
ความแดงความแดง
หน่อยลง เขา
ความแรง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 
เสิร์ฟเฟี้ยงครับ เขาเสิร์ฟเฟี้ยงเขา เพื่อ พัฒนาจิตต่อไปครับให้จิตศพเป็ดครับ บรรยากาศบ้านๆครับ ที่นี่หนองไผ่ซิตี้ครับ นี่ครับเบิ้งครับบรรยากาศบ้านๆครับพี่น้อง หมุนออมเบิ้งครับ บรรยากาศอยู่ให้หน้าครับ นี่ครับ บรรยากาศบ้านๆครับกับช่องแฟบ Channel ครับ สำหรับ ใครที่เขามาเบิ่งใหม่ๆ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจช่องแฟบบ้านๆนี่ด้วยครับ ช่องนี้เสิร์ฟสรร เมนูบ้านๆครับ นี่ครับ กับบรรยากาศบ้านๆครับสไตล์แฟบ Channel ครับ สำหรับผู้ใดที่กดติดตามแล้วขอบคุณครับ นี่ครับจากใจจริงของแฟบ Channel ครับ นี่ครับบรรยากาศทราบภารกิจเป็ดครับ สำหรับคลิปนี้ กับบรรยากาศบ้านๆครับ
การ
พบกับ
อาจารย์ไม่อยู่หรอกนี่
นี่ครับ
ได้ร้อยองศาแล้ว
ปลากรอบครับ กับบรรยากาศบ้านๆครับ เฮียตาลครับนี่ครับ เจจิ๊บครับ ปลาตั้มครับนี่ครับกับบรรยากาศบ้านครับ
จานต่ำหำตรง
โอ้
หำบ่ตรง
จานตั้มหำตรงสั้นครับนี่ครับจานตั้มหำตรง นี่ครับกับบรรยากาศบ้านๆครับทุ่งนาครับ บรรยากาศทุ่งนาครับบรรยากาศสร้างภารกิจเป็ดครับ นี่ครับ หลังจากที่เราเปิดปิดเรียบร้อยครับอาสิไหมแน่หน่อยครับนี่ครับมาเบิ้งครับเดี๋ยวผมชิมให้พี่น้องเบิ้งครับ เอาสิเสียบสำไหนครับนี่ครับเอาขาตัวเลยครับ อู้หอนหอน
ก็ด่าบนมือ
นี่ครับ ขาครับ
ก็หมอยรถมาไป ก็ด่าไหม
ตอนยัง
สุดยอดครับ นี่ครับเดี๋ยวเราเซซิมันจิ้มมึงครับ
เยอะเอาอยู่บ่อย
บ่มันในเทศอันนี้
ครับ
สดน้ำน้ำเนี้ย
เดี๋ยวผมซดน้ำพี่น้องมึงครับเนี่ยครับน้ำที่ว่าออกจากไก่ออกจากเป็ดครับ
มันเข้มเหมือนจะคายเด้อ เฮ็ดหนาแซ่บๆไปเด้อ
บอกเลยคำเดียวครับสุดยอด ครับ หลังจากนี้เราขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนครับ สำหรับที่ไปสอบไปมักไหนครับ ขอให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมครับแฟบบ้านๆครับ สำหรับคลิปนี้ผมมีอย่างไรครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรายังพอกันไหมครับกับคอนเทนต์ดีๆกับผมครับแฟบ Channel ครับ สำหรับที่คลิปนี้ขอจบ ไปเท่านี้ครับขอกล่าวมาสวัสดีครับ
มีคลิป
หลังจากที่เราเรียบร้อยแล้วครับเรามาซิมสดน้ำพี่น้องมึงครับ
รีแอคชั่น
ได้มาเพิ่นเลยวะ
สุดยอดครับบอกเลยคำเดียวสุดยอด เอาอีกคำอีกคำ
บ่มีหรอกครับเองเนาะ ห้องกันให้ควันไหนกิน
ได้คน
นั่น
แม่คน แม่คน
นี่ครับกับบรรยากาศบ้านๆครับ
แม่คน
พระอาทิตย์กำลังตกครับ
อาแม่เบิดเลยนี่ มันได้กินเราเหนียวแล้ว
ด้วย
เอาส่วนหัวพ่อให้เพิ่นเนาะ
ตุ่มขาดเป้าความที่บอกแล้ว เงียบสมองเลยโอ้ย
คือเหลืองเลยวะ
กล่องมันเหลืองกล่องผ้าแบบ
กล้องเหลืองวะ เป็นไงครับเป็นไงครับแซ่บบ่ครับ แซ่บบ่ครับ
ใครกูบอก
แซ่บอยู่บ่
ใครอยู่เด้
แซ่บอยู่บ่
สีตอบหรือบ่ตอบ ไม่อะไรไม่อะไรอย่างเราเจ้
เอาขึ้นไปนี่กินเบียร์
นี่ครับบรรยากาศครับ
บอกคือแบบนี้เดี๋ยวจงแบบนั้น